สิ่งที่เจ้าของร้านนวดพลาดมากในการตั้งชื่อนะคะหนึ่งก็คือเอาชื่อตัวเองมาตั้งชื่อร้านนะคะ อันนี้ถ้าหากเราจะนวดคนเดียวตลอดไปไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจแล้วคุณมีห้องนวด 3-4 ห้อง 5 ห้อง แล้วคุณ plan ว่าในอนาคตคุณอยากจะขยายธุรกิจ แล้วคุณก็ดันเอาชื่อของตัวเองมาตั้งชื่อร้าน อันนี้มันจะไม่ดีเพราะอะไร เพราะว่าเวลาลูกค้ามานวดใช่ไหมเช่นสมมติว่าเจ้าของร้านนวดชื่อ พิมพ์ใจแล้วกันนะคะ ลูกค้าก็รู้จักพิมพ์ใจใช่ไหมแล้วเวลาลูกค้ามานวดอ่ะลูกค้าก็คาดหวังว่าจะเจอ therapist ชื่อพิมพ์ใจ แต่พอมาจริงๆ ดันมาเจอ therapist ชื่อพร ชื่อแก้ว ชื่อน้องอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลูกค้าก็อาจจะไม่โอเค เพราะว่าในความคาดหวังของเขาอะก็คิดว่าเวลามาเขาจะต้องมาเจอเรา แต่ถ้าเขามาแล้วไปเจอเราไปเจอคนอื่นก็อาจจะทำให้เสียความรู้สึกได้ การเอาชื่อตัวเองมาตั้งกับร้านนวดอะค่ะมันจะไม่เหมือนกับร้านอาหาร เพราะร้านอาหารเนี่ยมันเป็นสูตรของคนคนนั้น ซึ่งเขาเขียนสูตรไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาคนอื่นจะเอาไปทำต่อนะคะ มากินที่ร้านใครเสิร์ฟก็เหมือนกัน แต่สำหรับงานนวดมันเป็นงานเฉพาะทักษะเฉพาะบุคคล ลูกค้าก็ต้องการมาหา therapist ชื่อนั้น เช่นเวลาลูกค้าอ่านดูในรีวิวของร้านเนี้ยค่ะ แล้วก็มีรีวิวว่ามานวดกับพิมพ์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่พอเขามาแล้วไม่ได้นวดกับพิมพ์เขาก็จะผิดหวังก็เหมือนกันถ้าร้านคุณเอาชื่อคุณมาตั้งเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คุณอาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกผิดหวัง แล้วก็เสียโอกาสในการขยายร้าน พอคุณจะขยายร้าน ชื่อเก่าก็ใช้ไม่ได้ คุณก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ มันเสียเวลาที่เราอุตส่าห์บิวธุรกิจมาตั้งนาน 2 ใช้ชื่อร้านที่ออกเสียงยากเกินไปนะคะ ถ้าอะไรที่มันยากๆสมองเราจะไม่จำนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ลูกค้าจำชื่อร้านคุณได้ ตั้งชื่อที่มันง่ายๆ เช่นสระอิสระอาสระไอ พวกนี้ค่ะคำที่ออกเสียงง่ายๆ ถ้าคุณตั้งชื่อมาแล้วลองบอกเพื่อนคุณหรือญาติคุณนะคะ บอกชื่อร้านเราอะครั้งเดียวแล้วเขาจำได้ไหม ถ้าเขาจำไม่ได้ หมายความว่าชื่อนั้นมันยากเกินไป คุณก็ควรจะเปลี่ยนชื่อ เอาที่มันออกเสียงง่ายๆนะ3ก็คืออย่าใช้ชื่อยาวเกินไปนะ7คำคือ max แล้วคือยาวที่สุดแล้วนะ ถ้าจะให้ดีควรจะเป็น 3 หรือ 5 คำนะคะ แต่ถ้าหาชื่อที่สั้นแบบนั้นไม่ได้ก็ 7 คำก็ได้นี่คือยาวที่สุดแล้วนะคะ จะได้ออกเสียงง่ายๆจำง่ายๆด้วย 4 ก็คือ ไม่ควรจะตั้งชื่อร้านเหมือนกับคนอื่นนะคะ เช่นสมมติว่าเขามีชื่อร้านสยาม Wellness Massage แล้วเราก็ไปตั้งชื่อร้านสยาม Massage อันนี้ไม่ควรนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดได้ บางทีเขาอาจจะอยากมาร้านเรา แต่เขาก็ไปร้านคนอื่นเนี่ย หรือบางทีถ้าร้านคนอื่นเขาเปิดมาก่อนเรานะคะ เขาได้ยินชื่อคล้ายๆกัน แทนที่เขาจะเลือกมาร้านเรา เขาก็จำได้ว่าเป็นร้านนั้น เขาก็ไปร้านนั้นแทน มันเสียโอกาสทางการค้าค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าตั้งชื่อให้เหมือนกับคนอื่น ตั้งชื่อที่มันจำง่ายๆนะ ฟังแล้วติดหูนะคะ ชื่อที่อย่าออกเสียงยากเกินไป